อีกหนึ่งเทรนด์ controller ยอดฮิตของช่วงปี 2 ปีให้หลังมานี้ ก็คือจอยที่เอามาประกบคู่กับพวกมือถือทำเหมือนเป็นเครื่องเกม handheld console ที่จากแบรนด์ GameSir เองก็มีทำออกมาหลายรุ่นมาก ๆ ตั้งแต่ X2 X2 Pro G8 แต่ทุกตัวที่กล่าวมานั้นยังขาดหนึ่งสิ่งที่ผมโหยหามานานมาก ๆ นั่นก็คือการที่สามารถนำมาต่อกับ Nintendo Switch ได้ และแน่นอนว่าตัวที่จะมารีวิวในคลิปนี้สามารถเติมเต็มในจุดนี้ได้นั่นเอง กับรุ่น GameSir G8 Plus งั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงและมีฟีเจอร์อะไรบ้าง สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับสำหรับท่านไหนที่เพิ่งแวะเวียนผ่านเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากกด subscribe กันไว้ด้วย หรือท่านไหนกดแล้วก็อย่าลืมเช็คดูว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือยังนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel หากใครเคยได้ชมรีวิวตัว G8 ธรรมดาเนี่ยที่เขาใช้ codename เท่ๆว่า Galileo ตัวนี้ไปแล้ว ที่ก็แทบจะบอกได้เลยนะครับว่ามันคือตัวจบของ controller แนวๆนี้ แต่จริงๆแล้วรุ่น G8 Plus ตัวนี้ก็มีจุดที่แตกต่างอยู่เยอะพอสมควร หลักๆ เลยก็คือมันไม่ต้องเชื่อมต่อผ่านช่อง USB Type C แล้วทำให้เพิ่มตัวเลือกในการใช้งานได้หลากหลายขึ้น ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android รุ่นเก่าๆหน่อยที่ไม่ได้มีพอร์ต Type C รวมไปถึงยังใช้งานกับ PC ได้ด้วย และที่ผมแฮปปี้ที่สุดก็คือใช้งานกับ Nintendo Switch ได้ และก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox ดูก่อนว่าภายในกล่องเนี่ยให้อะไรมาบ้าง แล้วก็คงต้องขอขอบคุณทาง GameSir ประเทศไทยนะครับที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้กับทาง Channel ได้รีวิว งั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในแพ็กเกจกันเลย
เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับ โทนสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์สีดำ GameSir G8 Plus Galileo Wireless Mobile Gaming Controller แน่นอนว่ารับประกัน 1 ปีเต็ม ส่วนด้านนี้จะเป็นฟีเจอร์เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ว่ารองรับอะไรมากเนี่ยบลูทูธเปลี่ยนปุ่มได้อะไรต่างๆ for Android iOS แล้วก็ Nintendo Switch ด้านหลังก็จะเป็นรูปตัวอุปกรณ์แบบไม่ได้มีเสียบเครื่องอะไรมาให้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่า นะต้องบอกว่าธีมกล่องก็ยังคงใกล้เคียงกับตัว G8 อยู่นะ Beyond Boundless Where Possibilities No Limits ดูด้านในกัน โอ้โห G8 Plus Galileo ก่อนที่จะไปดูเจ้าอุปกรณ์นะ มาดูในกล่องนี้ก่อนว่ามีอะไรมาบ้าง นี่ฮะ กล่องนี้นะนี่มีปิกิต้าแน่นอน แล้วก็สายชาร์จ USB ไม่ยาวนะ สายค่อนข้างสั้นเลยน่าจะประมาณ 50 เซนหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นสายยางธรรมดา คู่มือมีภาษาอังกฤษนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆ มีสติกเกอร์นะน้องไก่ แล้วก็แน่นอนนะ thank card จากทาง GameSir แล้วคราวนี้ที่ตัวอุปกรณ์ล่ะ ก่อนจะไปดูนี่เขามีตัวอนาล็อกมาให้เปลี่ยน 3 อันนะครับ แล้วแต่ชอบที่ตัวอุปกรณ์โอ้โหน้ำหนักผมรู้สึกว่าหนักนะ นี่ยังไม่มีตัวมือถือหรือว่าตัวเครื่องที่ใส่ด้านใน นับเป็น controller เฉยๆก็หนัก แต่ข้อดีก็คือมันก็หนักแน่นเต็มมือดี สีเป็นสีแบบดำด้านนะครับตรงนี้แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เขาฉลุผิวสัมผัสมันจะแบบกันลื่นได้อยู่นะอนาล็อกซ้ายขวานะฮะ D-pad ABXY นะครับแล้วก็บวกลบ พร้อมกับพวกปุ่มเสริมต่างๆ แล้วก็ปุ่มโลโก้น้องไก่ตรงนี้ นี่นะยืดได้นะ แข็งแรงหนักแน่นนะครับ ตรงนี้เป็นยาง มีเขียนว่า GameSir อยู่ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะมีปุ่ม น่าจะเป็นปุ่ม sync แล้วก็ช่องเสียบ USB Type C ด้านหลังนะมีปุ่มเสริม R4 กับ L4 มาให้นะครับ แล้วก็นี่ฮะต้องบอกว่าวัสดุเขาทำออกมาได้แบบด้านๆดูหรูหราดีทีเดียว ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม LB RB แล้วก็ LTRT ที่เป็นแบบ Trigger ตะกี้เราเห็นนะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้นะ เพื่อสามารถที่จะเปลี่ยนตัวอนาล็อกตรงนี้ อยากได้แบบหัวเล็กหัวใหญ่เนี่ยเลือกใส่ได้นะครับ ยังไม่พอนะความพิเศษของ G8 Plus ก็คือ สามารถที่จะสลับปุ่มได้นะ ใครจะเอาไปเล่นกับฝั่ง Nintendo Switch นะ จะเจอปัญหาเรื่องการจัดเรียงปุ่มที่มันสลับกับฝั่ง Xbox เนี่ย ตรงนี้สามารถที่จะถอดได้นะ A มาอยู่ตรงนี้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ Joy Multi Platform Third Party เนี่ยควรจะมีนะ นอกจากใครจะไม่ได้เอาไปเล่นกับฝั่ง Switch นะ ถ้าเกิดข้ามฝั่ง Switch กับ Xbox กับ PC เมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าอันนี้ค่อนข้างจำเป็น เพราะว่าบางทีเล่นหลาย ๆ แพลตฟอร์ม มันต้องเหลือบมาดูอ่ะ มันก็จะถนัดมากขึ้น แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้วย เปลี่ยนง่ายนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องของ GameSir G8 Plus Galileo ก็ให้มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานแล้วก็รีวิวกัน
ปัญหาของการใช้งานพวก Mobile Controller หรือว่าจอยมือถือรุ่นอื่นๆ ที่ใช้การเชื่อมต่อผ่านพอร์ตของโทรศัพท์ ก็คือเกือบทุกรุ่นนะครับ จะต้องถอดเคสโทรศัพท์ออก และแน่นอนนะครับว่า G8 Plus ตัวนี้ไม่ต้องถอด ขอแค่อุปกรณ์ที่จะเอามาเสียบนั้น มีความยาวอยู่ระหว่าง 120 ถึง 215 มิลลิเมตรที่พวกโทรศัพท์ 7 นิ้วกว่าๆ ก็ใส่ได้สบายๆ รวมไปถึงจอของเครื่อง Nintendo Switch ด้วยเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูความหนาของเคสด้วย แต่คิดว่าถ้าหนาไม่เกินจอเครื่อง Nintendo Switch เนี่ย หรือประมาณ 13.9 มิลลิเมตรน่าจะใส่ได้หมด และเมื่อเป็นการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth แล้วทำให้ Compact หรือว่าใช้งานกับอุปกรณ์ได้หลากหลายขึ้น ที่ฝั่ง iOS ก็ขอแค่เป็นเวอร์ชัน13 เป็นต้นไป ฝั่ง Android ก็ support ตั้งแต่เวอร์ชัน8 ส่วน Nintendo Switch ไม่ว่าจะเป็น OLED กล่องขาวกล่องแดงก็ใช้งานได้หมด แต่ถ้าเป็น Switch Lite นั้นก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องถือออกมาเป็นจอยแยกเล่นเอา อีกหนึ่งข้อดีก็คือเราสามารถเชื่อมต่อหลาย ๆ อุปกรณ์เอาไว้ได้ เช่นต่อ Switch Android iOS แล้วมากดเปลี่ยนโหมดเอา ด้วยการกดปุ่มด้านล่างซ้ายบวกกับปุ่ม Face Button ที่จะเป็นการสลับโหมดการเชื่อมต่อ ที่ก็ถือว่าสะดวกใช้ได้เลย ส่วนการใช้งานเล่นเกมนั้นหลัก ๆ ผมจะทดสอบกับ iPhone 11 ที่ทั้งเกมมือถือ เกมไหนที่รองรับ controller ก็เล่นได้สบายๆ รวมไปถึงใช้งาน Remote Play ด้วย ไม่ว่าจะ Xbox หรือว่าฝั่ง PS5 ก็เล่นได้ ซึ่งทดสอบกับเกมประจนภัยทั่วๆไป อย่างเกม Silent Hill 2 Remake ไปจนถึงพวกเกมกีฬาอย่าง EA Sports FC 25 ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆ มี lag หน่วงๆนิดหน่อย ที่มาจากการใช้งานเป็นโหมด Remote Play อยู่บ้าง ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับความเร็ว Wi-Fi แล้วก็อินเทอร์เน็ตด้วย ส่วน Input จากตัวจอยนั้นถือว่ายอดเยี่ยมเลย
ที่ส่วนตัวก็แอบรู้สึกว่ามันทันใจกว่าตัว X2 รุ่นที่เป็น Bluetooth ที่เคยทดสอบไปอีกด้วย และปุ่มต่างๆนั้นก็แทบจะเหมือนกับ G8 ธรรมดาหมด ที่ได้ feel ใกล้เคียงกับ controller จริงๆที่สุดแล้วณเวลานี้ ส่วนที่อัปเกรดขึ้นมาจาก G8 ธรรมดานอกเหนือจากการรองรับการใช้งานกับ Switch แล้ว G8 Plus ยังเพิ่มระบบสั่นด้วยมอเตอร์ 2 ตัวที่ grip แต่ละข้าง และมี gyro 6 แกนสำหรับเกมที่ใช้งาน Motion Control อีกด้วย ที่เอาไปเล่นเกม Switch แทน Joy-Con ก็ฟินสุดๆ และเมื่อเป็นการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth G8 Plus จึงมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 1,000 มิลลิแอมป์ที่ก็ใช้งานได้ยาวๆเลย สำหรับ GameSir G8 Plus นั้นนอกจากจะ customize ด้วยการกดปุ่ม Combination ปุ่ม M บวกกับปุ่มต่างๆแล้ว แน่นอนว่าเรายังสามารถไปดาวน์โหลด GameSir App บนมือถือ เพื่อปรับแต่งสิ่งต่างๆของ GameSir G8 Plus ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์ เปลี่ยน Layout Face Button Map ปุ่ม Back Button Set Dead Zone ของ Analog ทั้งสองข้าง ความแรงของการสั่น ปุ่ม Trigger ที่ปรับได้ทั้ง Sensitivity และเปิดหรือปิดใช้งาน Hair Trigger การออกแบบของ G8 Plus นั้นแทบจะถอดแบบออกมาจาก G8 ธรรมดาแบบเต็มๆเลยนะครับ ทั้ง Form Factor แล้วก็ Layout ต่างๆ จะมีเปลี่ยนแค่สีที่เลือกใช้จะเป็นสีดำแทน ทำให้มันดูดุดันมากขึ้น และยังคงความพรีเมียมอยู่ ทั้งวัสดุ งานประกอบ ผิวสัมผัสด้านหน้าที่เป็นแบบด้านๆ ส่วนด้านหลังก็จะมีฉลุกันลื่นให้จับได้ถนัดขึ้น สิ่งที่หลายๆคนชอบมากๆจาก G8 ก็น่าจะเป็นเรื่องของ Ergonomic ในการจับถือที่แม้ว่าจะไม่ได้ดีเท่ากับ controller แบบ Full Size จริงๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการมี grip ยื่นออกมาเนี่ยก็ช่วยได้เยอะจริงๆ ทำให้กดปุ่มต่างๆ ทั้ง Face Button แล้วก็ Shoulder Button ด้านบนได้ถนัดสุดๆ ส่วน Analog นั้นด้านซ้ายถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดี แต่ข้างขวารู้สึกว่ามันอยู่ต่ำแล้วก็ชิดกับ Face Button ไปหน่อยทำให้กดไม่ค่อยถนัด และข้อนิ้วก็ชอบไปโดน แต่ยังดีว่าสามารถเปลี่ยนไซส์ของ Analog ได้ ที่ก็ถือว่าช่วยได้เยอะอยู่ ส่วน D-pad ที่เป็นแบบ4ทิศทางนั้นก็บอกเลยว่ายอดเยี่ยม ไม่ว่าจะใช้เลือกเมนู หรือจะเอามาไถเล่นเกม fighting กดท่าก็ได้ดังใจสุดๆ ส่วน feeling ของปุ่ม ABXY นั้นถือว่าทำออกมาได้ดี จะให้อารมณ์แข็งๆ แน่นๆ คล้ายๆกับ G8 ที่เป็นแบบ membrane หรือว่ายาง ที่ข้อดีก็คือเสียงกดไม่ค่อยดัง ส่วนปุ่มด้านบนก็ทำออกมาได้ดีทั้งตำแหน่งแล้วก็ feeling การกด แถมยังมาเป็นแบบ trigger ที่ปรับแต่งได้ด้วย นอกจากนั้นยังมีปุ่มเสริม Back Button ด้านหลังที่ก็อยู่ในตำแหน่งที่กดได้ถนัดอยู่ อีกจุดเด่นหนึ่งของ G8 Plus ก็คือทั้ง Analog แล้วก็ปุ่ม Trigger ใช้เทคโนโลยี Hall Effect ก็รับประกันเรื่องอายุการใช้งานได้ยาวๆ และจุดที่ดีงามอีกอย่างก็คือการปรับแต่งแบบ Physical ของ G8 Plus ที่นอกจากจะถอด Face Plate เพื่อเปลี่ยน Analog ทั้งสองข้างเหมือน G8 ได้แล้ว
G8 Plus ยังสามารถถอด Face Button เพื่อเปลี่ยน Layout ปุ่มให้ตรงกับแพลตฟอร์มที่เล่นได้อีก เพราะว่า Layout ของ Switch มันจะไม่เหมือนกับแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่ง component ทุกอย่างที่ถอดเปลี่ยนได้ก็จะใช้เป็นแบบแม่เหล็กทั้งหมด ยกเว้นอนาล็อกนะครับที่จะใช้เป็นแบบสวมๆ ส่วนจุดสังเกตแรกของ G8 Plus นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องการพกพาที่คล้ายๆกับตัว G8 ธรรมดานี่แหละ ที่หาอะไรใส่ก็ลำบากอยู่ ต้องเป็นพวกเป้ใบใหญ่ๆเลย และอีกจุดก็คือเรื่องของน้ำหนัก โดยตัว G8 Plus เนี่ยจะหนักอยู่ที่ 313.5 กรัม ที่หากจะเทียบกับ G8 เนี่ยอันนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่แค่ 249 กรัม ที่ก็ถือว่าหนักขึ้นมาเยอะแบบรู้สึกได้อยู่ทีเดียว ที่หลักๆเลยก็คือตัว G8 Plus เนี่ยมันมาพร้อมแบตเตอรี่ รวมไปถึงพวกมอเตอร์สั่นทั้งสองข้างด้วยทำให้เมื่อเราประกบเข้ากับมือถือแท็บเล็ตหนักๆ หรือแม้แต่ตัว Switch เองเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะครับ ว่ามันเป็น handheld ที่หนักอยู่เหมือนกัน เล่นนานๆก็อาจจะมีล้าอยู่บ้าง งั้นเดี๋ยวเรามาดูคะแนนรีวิวของ GameSir G8 Plus ตัวนี้กันเลยดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว GameSir G8 Plus ใครที่อยากจะหา controller ไปเล่นเกมมือถือ เล่น Remote Play ทั้งกับ PS5 แล้วก็ Xbox หรือ Steam Link กับพวกมือถือแท็บเล็ตทั้ง iOS แล้วก็ Android G8 Plus ตัวนี้ถือว่ายืดหยุ่นมาก ๆ เพราะใช้การเชื่อมต่อแบบ Bluetooth นะครับทำให้ไม่ต้องกังวลว่ามือถือรุ่นเก่าๆเนี่ยมันจะไม่ได้ support port Type C และที่เด็ดที่สุดก็คือการเอาไปใช้งานกับฝั่ง Nintendo Switch ได้ด้วย และยังมาพร้อมการ Customize ทั้งตัวของซอฟต์แวร์ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ เปลี่ยนปุ่ม เปลี่ยนอนาล็อกต่างๆ ได้ ที่บอกเลยนะครับว่าเป็น controller จาก GameSir อีกตัวที่ผมปลื้มมากๆ แต่ก็ต้องแลกกับการพกพาที่ลำบาก แล้วก็น้ำหนักที่เยอะนิดนึง ส่วนราคาของ GameSir G8 Plus ตัวนี้นะครับก็เปิดตัวมาที่ 2,990 บาท ที่ราคาเท่ากับตัว G8 ธรรมดาเลย แล้วก็มาพร้อมการรับประกัน 1 ปีเต็มจากทาง GameSir ประเทศไทย ใครที่อยากจะเช็คราคาเช็คโปรโมชั่นล่าสุดก็สามารถคลิกลิงก์ใน description หรือว่าคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณนะครับ ว่าจะใช้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับ GameSir G8 Plus ตัวนี้หรือว่าใครใช้งานอยู่ก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปจาก Console Gamer Station หรือท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องเป็นพิเศษก็สามารถกดจอยหรือว่ากดสมัครใต้คลิปได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นก็จะมาพร้อม wallpaper สวยๆ แจกทุกเดือนและสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย ที่นี่ Console Gamer Station สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ